เลยนะครับ เรามีต้นเฉาก๊วยไว้ให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ บางคนสงสัยเอ๊ะเคยกินเฉาก๊วยมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเขาทำมาจากอะไร วันนี้หายสงสัยครับ มาดูต้นเฉาก๊วยกัน แล้วก็มากินเฉาก๊วยกัน รับรองไม่ผิดหวังครับ
เอาอะไรไหม ส้มใส่น้ำผึ้งภูเรือ50 บาทก็โอเค นี่บัวหิมะค่ะบัวหิมะ โลละ5 บาทนะคะโอ้ลูกใหญ่มากเลยเอาไหมเอาไหม เอาป่ะลูกใหญ่มากเลย สวยสวย
ก็ต้องเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่
ฮะ ของแห้งเหรอเอาไหม อัลมอนด์เม็ดม่วงหิมพานต์อัลมอนด์นะคะเนี่ยนี่50มีคนละครึ่งคนละครึ่งด้วยนะคนละครึ่งก็มีนะคะส้มเช้งก็สวย มะม่วงเบามะม่วงเบาออกแล้วนะคะมะม่วงเบา ออกแล้วมะม่วงเบาเอามาเอามา นะคะ สวยๆเลยเอามา ใครจะเอามะม่วงเบาไหมมาเอาได้นะที่ตลาดมีนะคะอันนี้แซนด์วิชสวยๆอร่อยค่ะ ชิ้นละ15 บาทนะคะ แมสหมดหรือยังแมสหมดไหม แมสก็มีนะ แมสก็สวยแมสก็สวย อันนี้ก็มี ตรงนี้ โซน underwear นะคะสวยๆทั้งนั้นเลยของวัยรุ่นก็มีนะคะ ของเด็กๆก็มีนะคะเยอะเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะมี หมูอบหมูแผ่น นะคะ ยีนกำลังออกแล้วนะคะใครต้องการยีนก็แวะมานะคะ ต้นไม้ก็มีนะคะต้นไม้ เป็นโซนต้นไม้นะคะ ก็สวยๆบอนสีบอนด่าง มีนะคะสาคูด่างมีนะคะ ไม้ตาม ตลาดนะคะ ไม้ตามตลาดก็มีนะ มีแมสเยอะเลยอันนี้ไม่แพงนะคะแพ็คละ10 บาทเอง10 บาทนะคะแพ็คละ10 บาท ไม่แพงไม่แพงอันนี้เป็น น่าจะเป็นเย็บขายนะคะ กางเกงก็โอเคนะคะ น่าจะตัวละ100นะคะโซนนี้100 100นะคะ เมี่ยงคำก็มีเอาไหมเมี่ยงคำ เมี่ยงคำสวย เมี่ยงคำเอาไหม เมี่ยงคำก็สวย เมี่ยงคำ อ๋อ สละก็มีนะคะสละโลละ70 บาทนะคะ ด้านโน้นนะคะสละมีสละมีส้มโอนะคะมีข้าวยำปักใต้ด้วยข้าวยำสมุนไพรนะคะ แล้วก็มีฝรั่งกิมจู เอาอะไรดีคะ เออ อะไรไหม รองเท้าก็ใช้ได้นะ น่ารักมากเลยรองเท้าเหมาะสำหรับเด็กๆเด็กชอบ
ตอนนี้ไปอยู่ต่างจังหวัดอ๋ออยู่ต่างจังหวัดอยู่ขอนแก่นมาตกแต่งบ้าน
โอ้สมัยก่อนเราไม่มีรองเท้าแบบนี้เลยนะคะ
ไม่เสร็จ
มีรองเท้า1คู่นี่ ใส่จนเปื่อยคาเท้านะคะ
แล้วอีก2 ปีผมก็คงไม่กลับไปอยู่บ้าน
ทนทานเดี๋ยวนี้มีรองเท้าเยอะแยะให้ขาย ใครมีไม่มีรองเท้าก็มาเลือกซื้อได้ มีชั่งน้ำหนักด้วยนะคะชั่งน้ำหนัก1 บาท คนละ1 บาท อืม เสื้อผ้าเนื้อเบาดีนะคะน่าจะโอเคอยู่ เนื้อเบาสวย อันนี้ผ้าไหมค่ะ ผ้าไหมเนาะ อืม เออเสื้อต้องออกมาลองเองนะคะเสื้อต้องมาลองดูเองจะได้รู้ไซซ์รู้ขนาดนะคะ น่ารักเยอะเลยนะคะอันนี้ก็ไม่แพง ไม่แพงไม่แพงสวยๆเยอะนะคะ ยีนก็เริ่มออกแล้วนะคะหน้าหนาวของไทยไม่ค่อยหนาวมากก็จะ ใส่ยีนก็จะโอเคนะคะสวยนะคะ หมูหยองหมูแผ่นหมูเส้นนะคะ หมูทุบนะคะกุนเชียง มีค่ะ มาเลยค่ะ ออกมารับกันเลยนะคะ ใครเสี่ยงโชคมีเลขเด็ดก็มานะคะมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ โอเคเข้าตลาดเราต้องวัดอุณหภูมินะคะ โอเคเข้าตลาดต้องวัดอุณหภูมิ อันนี้ก็มีโซนขนมด้วยมีข้าวเหนียวดำด้วยนะคะมีข้าวเหนียวดำด้วย ใส่ไหมน้ำพริก เอาน้ำพริกเหรอน้ำพริกเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวออกมาเอาเนาะ แต่กลับมาเอาตอนนี้ก็ ตลาดก่อนเจ้าสัวสวยค่ะงานนี้เจ้าสัวอร่อยนะคะ ข้าวตังหน้าตั้งเจ้าสัวนะคะอร่อยมากเลย ตรงนี้ก็โอเคนะคะปลาแซลมอนไหม คนละครึ่งได้นะคะปลาซาบะ ปลาแซลมอน110 บาทนะคะชุดละ110 บาทเอาไหม อือฮึ ขาหมูค่ะ ขาหมูเจ้าอร่อย นุ่มนะคะ ขากิก็มีนะคะ มาค่ะ ไปตลาดกัน